ทำนะคะ เข้ามาใน Google Map แล้วก็ เลือกสถานที่ที่หนูอยากจะ get direct ก่อน อย่างเช่นเป็นคณะเทคโนโลยีการจัดการเนี่ยมันมี map อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา อันนี้มี map อยู่แล้ว เอ้ย มี mark อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา มันจะมีตัวแชร์ค่ะ มันจะมีตัวแชร์คำว่าแชร์นี่ พอเราได้แชร์เนี่ย หนู copy ลิงก์อันนี้มา ทำแบบเดียวกันในคอมพิวเตอร์นะคะ พอหนูได้แชร์มาแล้วเนี่ย หนู copy ลิงก์มา ลิงก์ตัวเนี้ยจะต้องเอาลิงก์ตัวเนี้ยไปทำ QR code นี่ลิงก์ตัวนี้ ลิงก์ ที่เป็นตั้งแต่คำว่า HTML เนี่ยค่ะ ลงมาไปจนถึงเลข6ตัวนี้นะ อาจารย์ copy ใหม่นะ copy copy นี่ เอาแค่ตรงนี้ นี่ เอาแค่ตรงนี้ select มา นี่ copy มา แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยใน Canva เนี่ย มันสามารถทำ QR code ได้เลยเหมือนกัน แต่อาจารย์ไม่รู้ว่ามันเป็นฟรีหรือมันไม่ฟรีอ่ะ ที่อาจารย์ที่ทำได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน Canva ก่อนละกัน มี2วิธีนะคะทำ QR code แบบไม่หมดอายุนะ อันนี้ใน Canva ก่อน Canva แบบ เอาแบบฟรีก่อนนะ อาจารย์ลองดูว่ามันได้ไหมนะ หนูสร้าง new project ขึ้นมาใหม่เลย เพื่อทำ QR code อย่างเดียวไปเลยก็ได้ค่ะ สเกลไหนก็ได้ เพราะยังไง QR code ก็เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้ว แล้วหนูก็เลื่อนลงมาที่แถบเครื่องมือข้างล่างนะคะ จะมี more อยู่ แล้วให้หนู search คำว่า QR code ซึ่งมันจะเจออันนี้ เจออันนี้ แต่ถ้าไม่เจอหนู search นะ QR code มันก็จะเจอแบบของอาจารย์อันนี้ หนูก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่มแถบเครื่องมือมาให้เรา ซึ่งครั้งแรกมันไม่มี นี่คือวิธีที่1นะ แล้วหนูก็เอา URL เมื่อกี้ที่หนูก๊อปไว้เนี่ยมาวาง แล้วก็กด generate เลย ทุกครั้งที่มีการ generate ให้หนู test ทุกครั้งกับมือถือของเราว่ามัน direct ไปได้จริงๆหรือเปล่า หนูทำอย่างนี้กับทุกตำแหน่งของที่หนูเลือกนะคะ เอ้ย ผิด <laughs> รีบหิว นะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้น Google Map ขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วก็ get direct ไปได้ พยายามดูตำแหน่งของมันว่าใช่หรือเปล่า เนี่ยใช่ก็จะ direct ไปได้ แสดงว่า QR code นี้เนี่ยคือใช้ได้ นี่คือวิธีของมันนะคะ ที่1 ถ้าสมมุติว่าหนูไปกลับบ้านไปแล้ว แล้วก็ไม่เจอแบบที่อาจารย์บอกเนี่ย นะคะ ไม่เจอแท็บ QR code นี้นะ ให้หนู search Google นะคะ ว่า QR code ฟรี CODE ฟรี นะคะ จะเจอลิงก์ที่ชื่อว่า นี่ H3 HS3L เว็บนี้ไม่เคยหมดอายุเลย อาจารย์สร้าง QR code ก็ยังคงใช้ได้อยู่ เว็บนี้นะ QR code generate free นี่แหละนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ลิงก์ ซึ่งอาจารย์ไม่รู้ default หนูเป็นแท็บอะไร แล้วก็ copy ตัวลิงก์เมื่อกี้มาวางเลยนะคะ แล้วก็กด go เว็บนี้จะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่ากด generate นะคะ ดีกว่าตรงที่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนสี QR code ได้ด้วย ก็คือหนูอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น background อันนี้มันขาวอยู่นะ อาจารย์ไปเปลี่ยน background เป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีแดง แล้วก็ตัว QR code เป็นขาว อย่างเงี้ย แล้วก็ generate ใหม่ อันนี้คือในเว็บนี้ทำได้ หนูก็ดาวน์โหลดไฟล์มา เซฟเป็น PNG เซฟเป็น EPS SVG แล้วแต่ ถ้าอยากรู้ว่าทำอะไรได้ หนูไป search นะคะ มันมีความหมายของมันทุกอันนะคะ นี่คือเว็บ แล้วหนูก็เซฟรูปนี้ไปทำใน Illust หนูเลือกเองว่าหนูจะเอาผ่านเว็บ หรือว่าหนูจะเอาผ่านเจ้า Canva นะคะ แต่ให้ทำ QR code ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ทีนี้ข้อดีของ Canva มีอีก ไหนๆอาจารย์พูดแล้วนะคะ หนู search ตอนนี้เราทำ QR code เสร็จแล้วนะ กลับมาที่element ก็คือองค์ประกอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจภาษาไทยนะ เครื่องหมายนี่แหละ หัวใจอะไรนี่แหละ แล้ว search คำว่า QR code ค่ะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะ นี่นะคะ QR code เนี่ยจะมีตัวอย่างที่ไม่โปรให้เรา โอ้ยไม่มีเลยเด็กๆ โปรทั้งนั้นเลย อย่างเช่น อันนี้แล้วกัน เอามานะคะ เอามาใช้งานเป็น background ของเขา อันเนี้ยพื้นหลังอาจารย์เป็นสีขาว มันเลยทำให้มันไม่มีประโยชน์นะ ไว้ข้างหลัง send to back นะคะ top right backward อันนี้ นี่นะคะ นี่ที่อาจารย์บอกว่าให้หนูไปตกแต่ง QR code ให้น่าสนใจ ก็คือวิธีการนี้นี่แหละ อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรอก เดี๋ยวใส่ background สีให้หน่อย สมมติว่า background ของหนูเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ใส่ออกมาแล้วหน้าตาประมาณนี้ก็ไม่ดีก็ลบทิ้งไปนะคะ ไปเลือกที่ไม่โปรนะ มีไหมนะ สมมติอันนี้แล้วกัน เนี่ยนะคะ หนูก็ไปเลือก หนูก็ไปทำเอา นะคะ มันก็สามารถตกแต่ง send to back QR code เราให้มีนั่นนี่เพิ่มขึ้นมา โอ้ย อันนี้ไม่ดีเลยอะ อาจารย์อะใช้เวอร์ชันโปรไง ก็เลยมีของให้เล่นเยอะ เนี่ย ไอ้พวกโปรโปรเนี่ย เห็นไหม เนี่ยอาจารย์เคยใช้หมดเลยพวกนี้ ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีก็คือหนูคิดขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ ว่าหนูจะใส่กรอบยังไงนะ อันนี้คือวิธีทำ QR code นะคะ ถึงได้บอกว่าสามารถไปทำทิ้งไว้ก่อน ถึงจะไม่ได้ออกแบบแผนที่ของเราตัวเนี้ย ก็สามารถทำบล็อกรอไว้เลยได้ ถึงเวลาหนูมาเลือกว่าหนูเอาอันไหน หนูก็เอา QR code ที่หนูทำไว้มาแปะได้เลย มีคำถามไหม QR code อ๋อ เดี๋ยวอีกนิดนึง <laughs> ไม่มีแต่อาจารย์ไม่ลืม มันจะมีที่ที่ไม่มี location มันจะมีที่ที่ไม่มี location ก็คือไม่มีหมุด เนี่ยเหมือนคณะวิทย์จะมีหมุดใช่ไหม คณะเกษตรจะมีหมุด เนี่ยที่ไม่มีหมุดแต่เราอยากจะนำเสนออย่างเช่น อันนี้อะไรนะ โรงยิม หอประชุม โรงยิม
หอประชุม
อาคาร 70 ปี มันไม่มีหมุดใช่ไหม หนูเอานิ้วของหนูเมาส์เนี่ยไปคลิกเลย เนี่ย อย่างนี้ ไปจิ้มบนหัวมันเนี่ยนะคะ ไปจิ้มบนหัวมัน แล้วก็ มันก็จะมีคำว่าแชร์เหมือนเดิม นี่ เหมือนเดิม แต่ต้องเอานิ้วไปจิ้มให้ถูกตำแหน่งก่อน แล้วก็กดแชร์ไปก่อน copy ลิงก์ไป เราจะได้อันนี้มาอันเดียวกันเลย ลักษณะใกล้เคียง ลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้งไปก่อน
อยากจะจิ้มน้องโบอะแต่ไม่กล้าจิ้มอ่ะ อยากจะจิ้มเอวอ่ะใช่ไหม
<laughs> เนี่ย หนูจะได้ Google dot
เอ้านะไอ้สุราษฎร์เด็กสุราษฎร์เนี่ยใช่ไหม
ครับอาจารย์
เออเออทันทีอาจารย์ไม่ได้ทักทายจำพี่
เห็นไหม ได้ลิงก์เดียวกันมาเลย แต่แค่ไม่มีชื่อคำว่าคณะเทคโนโลยีการจัดการเฉยๆ สามารถเอาลิงก์นี้ไปสร้าง QR code ได้เหมือนกัน ก็แต่ว่ามันพอสแกนเขาก็จะไม่เห็นคำว่าหอประชุม 70 ปีอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร อันนั้นเป็น part ของ Google Map ไม่ได้ปัญหาของเรานะ แต่หนูต้องจิ้มให้ถูกนะ ห้ามพลาดนะ คือถ้าพลาดเนี่ย ตัว lat long ตรงเนี้ยมันจะสลับไปทันทีเลย ว่างๆก็ไปนั่งจิ้มก่อน โอเค